สายน้ำที่ไหลผ่านไปนี้เป็นสายน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านปากยอ เป็นเหมือนสายน้ำหลัก ของชีวิต เป็นสถานที่ซึ่ง มีการจัดค่ายเยาวชนขึ้นมา และขอบคุณพระเจ้าครอสไฟได้มาที่นี่เพื่อรับใช้พระเจ้าร่วมกับพี่น้องปากยอในการประกาศกับเยาวชนปากยอ เพื่อให้ครอสไฟเป็นดัง ช่องพระพร และสายน้ำแห่งพระพรไปสู่ทุกคน
Thanks God for for coming to Crossfire. I am very bored being here, but it's being better. It's better than going somewhere else. I enjoy here because I I meet a lot of people and cultures and religions. The organization is is high.
ก็ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะครับ ก็ค่ายนี้โหดมากครับ ต้องขึ้นเขาลงน้ำนอนแบบที่แบบ อืม ก็แต่ว่าผมประทับใจที่นี่นะครับ ก็เพราะว่าคนที่นี่เขามีแบบมนุษยสัมพันธ์ดีครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ผมได้มาที่หมู่บ้านปากยอ เอ่อและได้ทำให้ทุกคนมีความสุข ผมได้รับใช้ร่วมกับทีมคอสไฟ
สวัสดีครับผมเนทนะครับ ก็ รู้สึกว่าสนุกดีนะครับสำหรับการมาคอสไฟครั้งนี้ ผมเป็นคนขี้อายแต่ว่าพอได้มาค่ายครั้งนี้ก็รู้สึกสนุกดีครับ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ายครั้งนี้
สวัสดีครับผมก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ได้มาร่วมค่ายคอฟไฟในครั้งนี้นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเป็นทีมผู้นำนะครับ แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ป่วยตลอดทั้งวันเลย ทุกวันเลย ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ทำให้ผมสามารถอยู่รับใช้พระเจ้าได้ครบตลอดทั้งห้าวันนี้นะฮะขอบคุณพระเจ้า
ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ค่ายในครั้งนี้ครับที่มากับทีมคอสไฟนะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับ ชาวปากยอนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกดีมากประทับใจมากครับ ก็ได้เห็นว่า คนที่นี่ครับเขาหิวกระหายในพระวจนะอย่างมากครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมาที่นี่อีกครับ ขอบคุณพระเจ้ามาก
ก็สวัสดีครับผมชื่อเดครูเดนะครับเรียกว่าครูเดสั้น ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ให้ผมเข้ามาร่วมงานกับทีมคอไฟซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาที่นี่ก็รู้สึกประทับใจหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมของทีมคอไฟเราแล้วก็ พวก ชาวเขานะครับที่ให้ ให้ความเป็นกันเองนะครับมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทำให้ผมรู้สึก อ่าถ้ามีการจัดในครั้งต่อๆไปเนี่ยผมก็อยากจะเข้าร่วมทุกๆครั้งนะครับในในการทำงานเพราะว่ารู้สึกประทับใจมากครับขอบคุณครับ
ขอสวัสดี พี่น้องที่รัก เพราะว่าผมเห็นว่าเราจากค่ายครั้งนี้ดีมากดีทีเดียวเลย แล้วแบบถ้าอาจารย์ที่ก็มาช่วยเนาะคิดว่าพอจะเหนื่อยเยอะแหละ เนาะสนุกด้วยเนาะ เนี่ยเมื่อวานนี้ที่เราคิดว่าจะไปเที่ยวที่ทะเลเนี่ยไปไม่ได้ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเราไม่ให้เด็กไปเลี้ยงก็ของข้างนอกเพราะแบบว่าอย่า ไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะทุกปีมีปัญหากับเรื่องเด็กที่แบบว่าเขาจะมีปัญหาใช่ไหม ยังไงเราก็คิดว่าที่อาจารย์มาที่นี่นี่ดีทีเดียวเลย ดีมากเนาะอาจารย์เนาะโอกาสหน้าถ้าอาจารย์มีโอกาสมีเวลาเนาะ เออพูดถึงว่าถ้าพระเจ้าให้เราอยู่ด้วยเนาะมาลอยเนาะอาจารย์เนาะ ดีใจมากแล้วครับ
เรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่มาช่วยเล่นเกมช่วยนำเพลงช่วย แล้วก็อาจารย์สอนก็ดีมากๆเลย แล้วก็เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เรารู้สึกว่าพี่น้อง Crossfire ก็เหมือน ความหมาย cross กับ fire <laughs> เรารู้สึกว่าเออ เออ เด็กๆอนุชนก็เขากล้าหาญมากขึ้นแล้วก็เขาก็ ผมรู้สึกเขาก็ มาจะ ไอ ผมเพราะยังไงไม่รู้ มันจะเติบโตมากขึ้นนะนะ
Lay my life down at your feet, 'cause you're the only one I need. I turn to you and you are always there. In troubled times, it's you I see. I put you first, that's all I need. I humble all I am, all to you.
Thank the Lord that we coming here for youth camp in Karen uh, tribe mountain people. But it's good for us to share the gospel, to share the love of God to every people. And we trust in the Lord that the gospel of the Lord will spread out to every people in this area. Praise the Lord for Crossfire International and Crossfire Thailand to pray for us all the time.